โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ Server RemakeZ นะครับทุกคน ซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับ WarZ Remake Server Thailand นะฮะ ก็เป็นเซิร์ฟที่เพิ่งเปิดใหม่ทุกคน ถ้าถามว่าเป็นเซิร์ฟแนวไหนก็ตามชื่อกลุ่มเลยครับ เป็นแนวเซิร์ฟแท้นะครับทุกคน เซิร์ฟแท้ยุคเก่า ซึ่งของแจกไม่มีนะครับผม แต่จะมีเป็นของสมัครใหม่เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือซองใหม่นะครับ รับเป็นพรีเมียม สาม วัน แล้วก็ จี ซี สามสิบ จี ซี พร้อมกับดอลลาร์อีก สองพัน ดอลลาร์นะครับผม ก็จริงๆคือของแจกเล็กๆน้อยๆนะครับผม แต่ที่ดีๆก็จะเป็นพรีเมียม สาม วันนะครับ ก็ใช้ไปฟาร์มรีบฟาร์มให้ skill เต็มนะครับ เพราะว่าเป็นแนวเซิร์ฟแท้ทุกคนนะฮะ และอย่างหนึ่งคือจะมีของอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามากันเป็น clan หก คนขึ้นไปนะครับแจกเพิ่มอีกคนละ ห้าร้อย จี ซี นะครับผม ใครมากัน หก คนขึ้นไปนะครับ ก็โพสต์ลงกลุ่มนี้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์กลุ่มให้ใต้คลิปนะครับ ลิงก์โหลด ลิงก์เติมเงิน ลิงก์ทุกอย่างนะครับ อยู่ในกลุ่มหมดนะฮะ ก็ผมแปะลิงก์กลุ่มให้ใต้คลิปนะครับ และถ้าใครมา หก คนก็แคปภาพนะครับ โพสต์ให้ดูนะฮะว่าแบบเออ มากันจริงๆนะครับ ว่ามาเป็น clan หก คนนะ ถ้าให้ดีก็หาจังหวะยืนด้วยกัน หก คนนะครับ ทุกคนโพสต์ลงกลุ่มนะครับ แล้วก็เมน ไอ ดี ทั้ง หก คนให้ครบนะฮะ ก็แอดมินทำการ add ให้นะครับ ห้าร้อย จี ซี ทุกคน ตามนี้ที่เหลือก็จะเป็นกฎต่างๆ ก็อ่านเอาละกันนะครับ ทุกคน ส่วน จี ซี คูณสอง เสาร์อาทิตย์เหมือนเซิร์ฟแท้ทุกอย่างนะครับ เออ ก็ได้แบบว่า ถ้าพูดยังไงอ่ะ ก็เป็นเซิร์ฟแท้ยุคเก่าทุกคน ซึ่งของมีราคาแน่นอนนะครับ และวันนี้นะครับ ผมมาเนี่ยก็อยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งคือการตั้งค่านะครับ คือแอดมินฝากมาแจ้งคือ fast load ตรงนี้ไหมครับ fast load ตรงนี้ให้ปิดไปก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ fast load มันจะ bug นะครับ ถ้าใครใช้อยู่เนี่ย แล้วมีปัญหาหลุดบ้างช้าบ้างหรือค้างบ้างก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เป็นที่ fast load นะครับ ก็อย่าลืมปิดด้วยแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ก็เพิ่งมาใหม่ ตอนแรกก็ว่าจะแบบเออฟาร์มบอสชิวๆแล้วก็แจกบอสคนในเซิร์ฟ แต่ลืมไป แอดบอกว่าบอสเซิร์ฟนี้คือมันเป็นบอส bug นะครับ ก็คือแจกไปเนี่ยบอสไม่ drop ของนะครับ เสียเวลายิงฟรี เออ พอแล้วนี้ถ้าผมไปเจอใครเนี่ย ผมก็จะแจกเป็นของอลุ่มอร่วยของใช้งาน เช่นแบบพวกแม็กพวกยาละกันนะครับ ทุกคนแบบว่าเออ เอาไปใช้งานใช้สอยกันนะครับ โอเค ทุกคนประมาณนี้ แต่ก่อนจะไป โอ้โห มี วี เอส ด้วยเว้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ยพอหนุ่ม ไอ้โลนซ่า ผมขออนุญาตไปฟาร์มบอสหน่อยแล้วกันแบบเอา วี เอส ไปฟาร์มบอสเผื่อของแก drop ดี วันนี้ขอแบบเออ ขอโลนซ่าเราไปฟาร์มของหน่อยทุกคนนะครับ ก่อนจะไปเล่น อะไรอะทำไมผมแต่งตัวไม่ได้อะ เฮ้ย จะเปลี่ยนหัวซะหน่อยนะครับ มี วี เอส มีเอาเป็นปืนที่ยิงบอสดีๆ ก็จะปืนเนี้ยลั่นเร็วดี เอ อาร์ ยาปึ๊บ เกาะหมวก ไปซื้อในเซิร์ฟเอาก็ได้ทุกคน โอเค ขอผมไปลองฟาร์มบอสสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ทุกคน สักตัวสองตัวนะครับ มา ไปเซิร์ฟนี้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้แจกของให้คนด้วย เดี๋ยวผมคิดก่อน จะแจกเป็น เป็นต้อนรับผู้เล่นมาใหม่ดีกว่า เป็น เป็นผู้เล่นกลุ่มแรกนะฮะ เป็นผู้ยุ ผู้บุกเบิกเซิร์ฟนะฮะ เออ คนที่มาเล่นเซิร์ฟแรกๆ ผมจะให้ C Max สักสิบ ดี เอ็กซ์ สักสิบห้า นะครับ บังเกอร์ไม่เอา <laughs> น้ำหนักมันเยอะขี้เกียจขนเยอะทุกคน เอางี้ ดี เอ็กซ์ ยี่สิบ บังเกอร์ สิบ นะครับ โอเคไหมทุกคน ไม่ช่วยไม่ใช่ ดี เอ็กซ์ ยี่สิบ C Max สิบ นะ เพราะบังเกอร์จริงๆมันก็จำเป็นแต่ หลักๆคือผมว่าแม็กยาจำเป็นกว่านะครับ ที่สำคัญคือไม่หนักด้วย เออ ซึ่งเซิร์ฟแท้ก็น่าจะปรับเวลาไม่ได้นะครับ แต่วันนี้ไอยูมันมาเป็นแอดมินทั้งทีก็ขอบรรยากาศสวยๆได้ไหมเดี๋ยวเขาจะปรับเดี๋ยวปรับ ปรับภาพหน่อยละกัน อุ้ยมีสว่านโห คิดถึงมากเลยไม่เจอสว่าน ลืมไปเลยว่าเซิร์ฟ WarZ เกม WarZ เนี่ยยังมีเซสว่านอยู่นะครับ ไม่เจอนานมากนะฮะ แต่ถ้าไม่เปิด night ก็ไม่เปิด night ก็มันก็ไม่มันก็สวยอยู่อะมันก็เปิด night ก็ก็สวยอยู่แต่ผมขอปรับเวลาแล้วกันนะครับ นี่นี่แปดศูนย์ศูนย์อ่า เอาเวลาเช้าๆในการอัดคลิปให้แบบสวยงามหน่อยแล้วกันสวยงามสวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกดจะกดอะไรวะ อันนี้ผมจะเวทมาฟาร์มเผื่อแบบเออจะ drop snipe เอาเอา snipe มันจะต้องล่อด้วย snipe ใช่ไหมล่ะนะครับ ซื้อเป็นยาก่อนได้เยอะเลย นี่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 เน้นๆครับเน้นๆไอ้ลืมเปิด God เดี๋ยวตาย เปิด God ก่อนละกันโอเค God mode on นะครับทุกคนแล้วก็ ซีแม็กนะครับ กดมือหยิกกับซีแม็กเพราะผมแจกคนละสิบแม็กนะสิบแม็กนี่ก็ถือว่าฟาร์มบอสได้สิบตัว ถ้ายิงไม่พลาดนะเพราะว่าบอสยิงประมาณหนึ่งร้อยนัดตายนะครับทุกคนเพราะว่ามันอิงจากเซิร์ฟแท้ทุกอย่างนะครับ ก็แต่ถ้ายิงหลุดไปสักเม็ดสองเม็ดเนี่ยก็อาจจะไม่ตายนะครับ เพราะแล้วคือเล็งกันใหญ่พลาดเด้อแล้วก็แม็กเวียสนี่ไปฟาร์มเองนะครับ นี่เดี๋ยวถือเวทไปขิงเลยเออเอ็กไปขิงซะหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าผู้เล่นใหม่ผู้บุกเบิกแกอารมณ์เหมือน Sword Art Online พวกคิริโตะอะแนวหน้าแนวหน้าเออพวกแนวหน้าจะมีสนงสไนกันหรือยังนะแบบว่าฟาร์ม drop กันหรือยังนะครับ ประมาณนี้ไปคนจังหวะนี้ เราเกิดณเมืองจำชื่อเมืองไม่ได้อะเมืองนี้มันคือเมืองอะไรไม่รู้แต่ปกติมันจะมีบอส drop นะเมืองเนี้ยใช่ไหมมันมีใช่ไหมทุกคน ไม่ใช่ดิเมืองแตกๆเหมือนจะไม่มีบอสแล้วเมืองนี้ถ้าผมจำไม่ผิดอะบอสมันจะอยู่เมืองที่เป็นแตกๆอย่างเงี้ยแต่เมืองนี้เขาจะฟาร์มผีกัน มันจะมีเมืองแตกอย่างเงี้ยอยู่ตรงมุมบนสุดตรงไหนสักอันเนี่ยทุกคนใครจำได้คอมเมนต์บอกทีแล้วกันนะครับมันจะมีเมืองนึงอะที่เป็นเมืองแตกที่คนชอบยิงกันเยอะอะเมืองแบบเออแบบมีเศษซากบ้านพังๆแล้วก็แตกๆอะผมเรียกว่าเมืองแตกๆแล้วก็จะมีไม้ๆอย่างเงี้ยเยอะมากเลยแต่ไม่ใช่เมืองนี้ทุกคนที่มันจะมีบอสอะรู้สึกว่าเมืองนี้จะไม่มีบอสนะครับเพราะเราขออนุญาตวิ่งไป airport ได้ไหม airport แล้วก็รถนะฮะเออตอนนี้รถนะครับอาจจะมีปัญหาคือไม่มีเสียงนะอาจจะ bug เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวแอดมินแก้ให้แต่ผมว่าคนดูอาจจะแบบเออดีแล้วครับไม่มีเสียงอะดี ผมจะได้ฟาร์มสบายๆขับรถผ่านๆไม่มีใครสังเกต มีข้อดีก็คือเวลาขับไปล่าคนหรือขับอะไรเงี้ยคนก็ไม่รู้แต่ข้อเสียเวลาคนมาเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างอะเนาะทุกคนนะครับ มีข้อดีข้อเสียปะปนกันไปนะครับลืมนะครับทุกคนเซิร์ฟนี้เป็นแนวเซิร์ฟแท้ยุคเก่าเลยนะครับ ทุกคนก็ของมีราคาแน่นอนนะครับ ของแจกไม่มีนะอย่างที่บอกไปแจกเต็มที่เยอะสุดที่ผมว่าเยอะนะก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นไอ้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าอย่างวะไออะไรวะเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรวะ <laughs> เออมาไป clan ห้าคนอันนี้คือน่าจะเยอะสุดเลยนะครับห้าร้อย จี ซี ก็ถ้าเติมปกติไม่คูณสองเนี่ยห้าร้อย จี ซี เนี่ยก็น่าจะเท่ากับห้าสิบบาทปะถ้าเป็นเซิร์ฟแท้ถ้าผมจำไม่ผิดอะใช่ไหมเดี๋ยวดูดูดูเอาดูเอานี่ใช่นะทุกคนเออเห็นไหมราคาอัตราการเติมนี่ก็เท่าเซิร์ฟแท้ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็คูณสองวันเสาร์อาทิตย์เหมือนเซิร์ฟแท้เลยนะฮะ แหม่ ถ้าโอกาสหน้าผมได้มาเนี่ยได้บวกคนเนี่ยผมสัญญาเลยนะผมจะลงสไนทุกคนแต่คงไม่ลงเวทหรอกของมันแลไปเพราะงั้นแล้วคือเข้ามา ฟาร์มล่วงหน้าก่อนได้นะไปหาเซิร์ฟเล่นหาเซิร์ฟบุกเบิกอยากเป็นแนวหน้าเหมือนคิริโตะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เนี่ยฮะเซิร์ฟนี้เลยนะฮะ เพราะว่ายังไม่มีใครนะแล้วของก็น่าจะมีราคาแพงนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนฟาร์มพูดตรงเลยก็เซิร์ฟเปิดใหม่ไงของน้อยอุปสงค์อุปทานอะกฎธรรมดาธรรมชาติทั่วไปนะฮะถ้าคนเคยเรียนหรือไม่เคยเรียนก็ช่างแม่งเหอะเอาง่ายคือคนน้อยของน้อยของมีราคานะครับ แต่พอแล้วคนเริ่มมาเยอะเนี่ยความต้องการก็จะเยอะขึ้นแล้วก็จะขายได้แพงนะครับช่วงช่วงนั้นกำลังดีคือแบบว่าฟาร์มตอนคนน้อยแต่พอคนเริ่มเยอะเนี่ยเราขายเออดีนะครับ เพราะถ้าฟาร์มตอนคนเยอะเนี่ยเออของก็เริ่มมีราคาแล้วนะฮะ ราคาก็ไม่ใช่เริ่มมีราคาราคาเริ่ม drop ลงอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองขอลองยิงผีแป๊บนึงนะผมอยากรู้ว่ามัน โอเคอยากรู้ว่าเปิดก๊อตยิงผีเข้าหรือเปล่านะครับอะไรอย่างงี้ นี่ผมวิ่งมาจะบอกว่าไอ้ห่านี่มันฟาร์มเมืองนี้เหรอหรือมีคนฟาร์มไปแล้ว มีพรีเมียมแต่มันมีฟาร์มพรีเมียมคนเดียวเองที่เหลือคือ มันไปยิงกันเหรอหรือแบบว่ามันไม่ท้าทายพอคือไม่ฟาร์มพรีเมียมเนี่ยไปฟาร์มธรรมดานะครับเพราะปกติแล้วเซิร์ฟ พรีเมียมเนี่ย อี พี มันจะคูณสองนะแต่อัตราอัตรา drop ของนี่เท่ากับเซิร์ฟแท้ปกตินะครับ ไม่เข้าใจพวกนี้คือมันไม่ฟาร์มพรีเมียมกันวะหรือว่า อี พี มันตันแล้วต้องการความท้าทายแบบว่าฟาร์มไปเจอคนไปอย่างงี้เหรอ หรือว่าเซิร์ฟพรีเมียมเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่เซิร์ฟใช่ไหมล่ะแล้วมันทับที่กันกับเมืองธรรมดาที่มันฟาร์มอยู่นะครับ คิดว่านะน่าจะแบบว่าเป็นการที่แบบว่าทับเลนกันนะฮะก็เลยแบบไปฟาร์มธรรมดาแทนเพราะธรรมดาเนี่ยคนไม่ค่อยกล้าฟาร์มกันเกรงๆ เพราะว่าถ้ามันเออมันฟาร์ม airport กัน สามสี่ คนเงี้ยแล้วอยู่พรีเมียมเนี่ยบอสก็หมดจริงป่ะแล้วผมยิงกันตายด้วยเหี้ยไม่ได้ฟาร์มหรอกยิงกันตายนะฮะ มาฮะเวียดเอาเลือกเอาชัย เอาเลือกเอาชัยครับ เพื่อสไลด์จะ drop เป็นขวัญตาคนดู นี่ถ้าเล่นเซิร์ฟแท้ต้อง step นี้นะครับเพื่อจะยิงบอสเร็วๆนะฮะไม่งั้นบอสรีเลือดนะฮะช้าเพียงเสี้ยววินาทีก็อาจจะทำให้บอสเลือดเพิ่มและเสียกระสุนเพิ่มขึ้นได้ครับแต่ที่ตัวแรก drop honey นะครับไอ้เฮียจะดีจะทำไมอ่ะ โอ้โห อ่าไม่เก็บแล้วกันนะครับน้ำหนักเต็มอันนี้เงินจากผีเล็กนะ ร้อยห้าสิบดอลลาร์ เงินมันจะไม่คูณสองมาคูณสอง เอ็กซ์ พี ป่ะเห็นไหม อี พี คูณสองนะครับ โอเคไปแจกของอ่ะดังนั้นอ่ะ เดี๋ยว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 ถ้าถ้าบอสเหลือ ยิงให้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 มีน้ำใจมีน้ำใจช่วยยิงช่วยยิง ช่วยยิง อุ้ยอุ้ยใส่ drop ใส่ drop เฮีย เกิน เอาเอ้ยเกินไปเปล่า เอ้า <laughs> ไม่รู้ว่าเจ็บเข้าไหวดึงให้เข้าไหว ไม่รู้ว่าเจ็บ SVD drop ไอ้เฮีย นี่เรียกว่าดักฟาร์มได้ไหมเนี่ย ได้ เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่เฮ้ยผมยิงสกิลอะไรไม่คิดว่าเลือดไม่เต็มไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวผมให้ทางสะสมเลยคนนี้ไอ้เหี้ยคนนี้พ่อหนุ่มคนนี้ อะไรเนี่ย สไน SVD นี่ก็คือเป็นสไนที่ drop ง่ายที่สุดนะครับในบรรดานี้นะครับเข้าไปเข้าไปเข้ามาไป เข้าไป เข้าไป ไปโพสต์ลงกลุ่มฟอนต์มินไม่เอานะแอดมินด่ากูไม่ได้ เฮ้ยลืมไปเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ ยาไม่มีนะสินะ รอมันเกิดทุกคน SVD drop ด้วย สำหรับวันนี้ผมว่าน่าจะแคปภาพอยู่เออแคปภาพไปดูว่าเออผมผมฟาร์มได้สไนนะอะไรเงี้ยคิดว่าผมโปรอะไรเงี้ย นี่โดเงินเลย เดี๋ยวรอมันเข้ามานะครับ จำชื่อไว้ เอส ดับเบิลยู ทู ไอ้หนุ่ม มันไม่เกิดในเซิร์ฟน้องมันออกเข้าใหม่ ไอ้มันเหม่อปะเนี่ยเหม่อ โอ ซี ปะเนี่ย ไม่ใช่ จี ที เอ นะโอ้แล้วคือกด tab ไปวิ่งไปไม่ได้นะครับก็ตามเซิร์ฟไทยทุกอย่างเลย เฮ้ยมันเหม่อ โอ ซี นานจังอะ เฮ้ย โอ้โหไอ้เชี่ยแม่งต่อหน้าต่อตาทุกคนฟาร์มบอสสไน drop เฉยเลยถึงแม้จะเป็นแค่ SVD ก็ไอ้เหี้ย แต่ไม่แน่นะมันอาจจะเป็นเพราะบารมีสไนผมก็ได้จริงป่ะผมพูดถูกไหม เออ <laughs> คนมันจะได้นะไอ้คนเนี้ย เหี้ยแล้วมันได้จริงนะครับ เพราะเสกบอสเนี่ยผมลองยิงบอสให้ดูว่าบอสมันไม่ drop ของนะครับสี่ spawn อ่ะเสกเป็นผีเล็กนะยังเสกผีใหญ่เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟอะไรวะ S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  V C spawn ป่ะวะ ไม่รู้โค้ดเสกก็ช่างมันแต่แอดมินบอกแล้วว่ามันไม่ drop ของฮะ
ดึงไปไหนครับโอ้แอดมินดูดี
ดึงหมดเลยครับ โอ้ยกันเชียงมาเลยเหี้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเตรียมของมาก่อนนะผมจะแบบว่าให้มันเก็บของง่ายๆนะก็คือผมจะปีนขึ้นตรงนี้นะฮะ ยามันใช้ยังใช้ไอ painkiller อยู่เลยนะครับ ชีวิตน่าสงสารมาก ผมพูดถึง painkiller นี่คิดถึงคนคนหนึ่งนะไม่รู้คนอื่นจำได้ผมหรือเปล่าคิดถึงจันเนนะเพราะแต่ก่อนจันเนวอซีนี่ไม่ได้ชื่อช่องว่าเนวอซีนะ แต่ก่อนเขามีชื่อในตัวละครในเกมว่าวันอังคารชื่อช่องว่า Painkiller นะถ้าใครจำได้ ผมยังติดหูติดจับชื่อนี้อยู่นะชื่อของจันเนวอซีเนี่ยเป็นชื่อ Painkiller สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ มาดีดิ อ่า ยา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 
แอดล็อกของมาเนี่ยผมฟาร์มผมได้ SVD มาสิบกระบอกแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สไนอื่นไม่ออกเลยเนี่ย
เจ็ดแปด เก้าสิบ SVD สิบกระบอก ก็อย่างที่บอกไปสไน SVD มัน drop ง่ายสุดอะน้อง
ล็อกไอดีผมใช่ไหมสารภาพมา
แม็กแม็กยาเก็บไปเก็บน้ำหนักเต็มกูไม่เกี่ยวไว้นะ อย่างที่บอกไปทุกคนแสดงว่าไอ้คนนี้น่าจะมานานแล้วเพราะเซิร์ฟนี่คือเหมือนมันมันเปิดใหม่แต่ไม่ได้เพิ่งเปิดนะไอ้เห็นทุกคนไหม
ต้อง ต้องแจกบอสแล้วจังหวะนี้
เปิดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองสิงหานะครับทุกคนก็คือโอ้โหไอ้นี่มันน่าจะฟาร์มมานานแล้วทุกคนคนเนี้ย
บอสต้องมาแล้ว
มันฟาร์มมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะนะยี่สิบสองถ้ามันสมมติถ้ามันมาตั้งแต่วันแรกนะ มันบอกว่าได้แต่ SVD อย่างเดียวสิบกระบอกก็โอเคแหละอย่างที่บอกไปสไน SVD เนี่ยเป็นสไนที่ drop ง่ายที่สุดนะครับ drop ง่ายพอๆกับปืนพวกซิกและ คิว บี แซด ซึ่งถ้ามี คิว บี แซด เนี่ยแสดงว่ามี แอล เอส นะครับก็คือมันง่ายพอๆกับสองปืนนี้เลยนะผมว่าและอย่างหนึ่งคือแต่ถ้ามันเป็นข้อดีนะมันเป็นแนวเซิร์ฟไทยยุคเก่าใช่ปะแนวเซิร์ฟไทยยุคเก่าก็คือ SVD เนี่ยยิงหัวไม่เดียวตายนะเพราะว่าแนวเซิร์ฟแท้ยุคใหม่เนี่ยมันปรับใหม่นะ SVD เนี่ยยิงหัวเม็ดเดียวไม่ตายนะครับถ้าไม่ใช่ระยะใกล้จริงๆนะคือแบบ ระยะไม่เกินประมาณแบบไม่ไกลมากไกลแล้วแต่คือไกลปกติที่ง่ายๆอ่ะเพราะถ้าไกลๆหน่อยนี่คือยิงไม่ได้แล้วคือแม่งเป็นสไนกากไปเลยยิงหัวไม่ตายแต่อันเนี้ยเป็น SVD ยุคเก่าใช่ไหมก็คือยิงหัวน่าจะเม็ดเดียวตายนะครับผมในระยะที่แบบไม่ไกลมากๆถ้าไกลข้ามเมืองนี้ไม่ตายแน่นอนนะฮะโอเค ไม่แปลกใจหรอกหนุ่มที่ว่ามันจะ drop แต่ SVD เนาะคือมันแนวเซิร์ฟแท้ก็ต้องทำใจนะโอ้แต่แสดงว่ามันบอกว่าฟาร์มมาเป็นสิบดอกมาสิบกระบอกแสดงว่ามันเล่นมานานนะเนี่ย อ่า skill มันเต็มแล้วต่อไปก็เอ้าเมื่อกี้สองสามคนไปไหนวะ เอ้าพากันมาเซิร์ฟอันนี้กันหมด เดี๋ยวของั้นขอไปแจกก่อนตอนแรกเมื่อกี้มีเซิร์ฟธรรมดาสี่คนน่ะมันย้ายมาเซิร์ฟนี้กันก็เดี๋ยวขอไปแจกเซิร์ฟนี้แล้วกันนะครับผมจะแจกให้ทั่วถึงวันนี้แจกคนหน่อยแล้วกันนะครับ แจกของคน อย่างที่บอกไปคนละยี่สิบ ดี เอ็กซ์ กับสิบ C back แล้วกัน เมื่อกี้มันไม่ตื่นเต้นแต่ผมตื่นเต้นนะเนี่ยไอ้เหี้ย SVD drop เนี่ย โอ้โหไอ้หนุ่มคนนี้มันมาว่ะมันมากับดวงแต่ผมว่ามันน่าจะขยันเห็นไหมดูจากการพูดมาละมันมันมันชิวๆอ่ะมันเฉยๆอ่ะ น่าจะ drop บ่อยจริงแหละน่าจะฟาร์มบ่อยแล้วไอ้ห่านี่นะ ของจริงเฮีย เปิดก๊อตก่อนเลย เอาไอ้ที่นี่ตามผมมาอีกแล้วอะไรวะทับ ทับ S T M สิบนาฬิกามาแล้วกันสิบสองนาฬิกาอ่ะ เอาไอ้หนุ่ม รถติดเหรอ เฮ้ยไปไหนอะ ไอ้เหี้ยเอาของก่อนไอ้หนุ่มลงมาก่อนเออลงมาคุยก่อน ลงมาคุยกันก่อนเออค่อยๆคุยกันนี่ระยะแป๊บก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสภาพนี้ไม่น่ามีกระเป๋าใส่กูว่านะ แต่น่าจะพออยู่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ไม่อยากจะไม่อยากจะหาว่าลำเอียงให้ผมซื้อให้มันเถอะสงสารมันนะฮะเป่าเล็กพอ อ่ะเล็กน้อยสงสารมันว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย กระเป๋าก็ไม่มีมึง เอองั้นผม drop เพิ่มให้อุปกรณ์ช่วยฟาร์มมีดแต่มีดมันหาง่ายไม่ต้องหรอกนะเออเปลืองน้ำหนักกูด้วยแหละเออหนักด้วยแหละนะครับ แม็กยาพอนะฮะแม่งเอ้ย จะไม่ drop กระเป๋าให้ทุกมันก็จะดูแบบสงสารเกินไปอ่ะมันเออตัวเปล่าหมดเลยอ่ะอันนี้ไอคนนี้จะจะเพิ่งเล่นวันนี้วันแรกเลยทุกคนน่าจะเพิ่งเล่นวันนี้เลยแบบแวนิวเลยคนนี้แวนิวเลยนะฮะแวนิวเลยเอา เฮียเอาเอาเข้าไปไปไปเซิร์ฟอื่นกันต่อนะครับทุกคน นี่มันจะดูดของไม่เสร็จอีกเนี่ย <laughs> อ๋อลืมไปลืมไปยี่สิบอันผมไม่ได้ drop stack นี่หว่าผม drop ทีละอัน <laughs> มันก็ต้องดูดดูดยายี่สิบอัน max สิบอันนะครับไอ้ห่าดิยังจะเอาอีก ยังจะเอาอีกนี่มึงนี่คือ วี ไอ พี สุดแล้วนะคือแบบว่าได้กระเป๋าด้วยเนี่ย เออ very very วี ไอ พี เด้อ อ่ะต่อไปเซิร์ฟนี้อีกหนึ่งคนแต่ถ้าถ้าคนไม่มีผมก็จะไปฟาร์มบอสแล้วก็ออกรอนะเข้าออกเข้าออกแล้วก็ลุ้นว่าเออจะมีใครมาอีกหรือเปล่าก็แจกให้คนที่ไม่ซ้ำนะครับ ตอนแรกมันมีอีกสามคนน่ะเออตอนนี้เหลือเซิร์ฟธรรมดามีแค่คนเดียวแล้วอ่ะตอนแรกมีสี่คนนะครับหายไปสามก็ถือว่าไอ้สามคนนั้นดวงซวยไปแล้วกันนะครับเออไอเราก็จะมาแจกของคนมันจะไม่ได้ทุกคนอย่างที่บอกไปก็ไปฟาร์มบอสเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปลองฟาร์มบอสต่อดูด้วยว่า SVD มันจะ drop ง่ายอย่างที่คนนั้นพูดจริงหรือเปล่านะครับ ครับ S time เมื่อกี้สิบสองใช่ไหมเอาสิบ อ้าวเฮียทับ S time มันต้องเอาเวลาเอาเอานาทีด้วย ลืมใส่นาทีโทษที ลืมใส่นาที มาไอไอไอเวทไอเวท เวทวินเทอร์เฟลป่ะเนี่ย อีเดฟักไมแฮดเฮ้ย ไอเฮีย น้อง โอ้ยเฮียมันนักนักบักเลยตำนานเลยนี่ว่า มีแคนด้วย นี่ไปเลยเอาไปเลยหนึ่งสองสาม เอาสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบที่ดูมันบักดิ ใช้บักกระสอบทรายบักคิดถึงเลยแต่ก่อนคือแท้จะบักสูงนี่ต้องใช้บังเกอร์แอดหนึ่ง
แอด มีคนจะแลกทนาย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ มันขึ้นมาก่อนตอนเนี้ย แม็กยาอยู่นี่อ้าวมึงฟันอ๋อจะขึ้นจะขึ้นโอ้โหเราเสีย กระสอบทรายนี่คือไม่ต้องกลัวแล้วมันใช้สิ้นเปลืองเพราะมันราคาเออ เฮียละ รถระเบิดอย่างนี้เดี๋ยวก็หลุดสินะรีบดึงมันก่อนดีกว่าเพราะถ้ารถระเบิดเนี่ยอีกแป๊บก็จะหลุดนะครับทุกคน มาแม็กยาก่อนเดี๋ยวเร็วมึงกันเดี๋ยวหลุด เอา
โหล
อัลโหล
ติดอยู่ข้างใน
จะอยู่ข้างใน ชีวิตมึงนี่นะ ได้เหลือเก้าอันละจากสิบเหลือเก้าละ เฮ้ยคำวีแคนแคนพี่นนท์อยู่ได้ถ้าใครจำได้นะสมัยก่อนชื่อแคนเลเวลหนึ่งไอ้เหี้ยนี่แคนเลเวลเก้าเก้าเฮ้ยมึงมาเหนือเนี่ยไอ้เหี้ยขนาดจันนนท์อยู่ได้กูเวลหนึ่งมึงนี่เวลเก้าเก้าเลยเหรอเหี้ยใหญ่ไปแคนมึงใหญ่ไป S N นรก รู้จำไม่ผิดที่ผมจำได้ยันสีอะ clan พี่ยูไดจำไม่ผิดนะเลเวลหนึ่งแต่ก่อนเนี่ย clan สีน้ำเงินนะครับนี่เป็นไงไอ้เหี้ย clan โซล่าสีเหลืองอะ จี ที เอส ก็สีน้ำเงิน clan พี เอสอะลุงแม็กอะสีน้ำเงินส่วน clan ซิกเนเจอร์ฮอปกูลืมว่ะสีเขียวปะวะ <laughs> แล้วก็ clan อื่นๆอีกมากมายเนี่ยครับ จำไม่ค่อยได้ละ จำได้บาง clan ที่แบบเออดูบ่อยๆนะครับจะจำได้ไม่ใช่ดูบ่อยๆแหละส่วนมากการใช้ว่าโดนยิงบ่อยๆดีกว่าผมก็จำได้ clan ไหนที่มันยิงผมบ่อยๆเนี่ยผมจำได้เลยแม่ง กำลังกระดิษอารมณ์แบบว่าเออคือแบบ กำลังจะอิ่มกำลังจะดิดหนีกำลังเออเตรียมเอาของดิดแล้วเข้าตู้เซิร์ฟฟาร์มไอ้เฮียพวกลงโถม clan กูไม่ clan กูบอกสั่งสู้ต่อคิดว่าเป็น clan เล็กไงพอสักพักหนึ่งเจ็ดแม่เซิร์ฟแม่งเด้งที่ไหนได้ clan ใหญ่ลงดิดก็ดิดไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยทุกคนตายหาทั้ง clan ครับ <laughs> เคยไหมใครเคยเล่นเซิร์ฟแท้แต่ก่อนอะ กำลังจะดิดเลยแบบเฮ้ยมี clan ลงดักยิงมันต่อแบบเออกำลังกำลังแบบกำลังแรงไฟกำลังมาเพิ่งอิ่มไงเพิ่งฆ่าคนเสร็จยิงมันต่อยิงมันต่อเพราะแบบเราไม่ได้อิ่มมากอิ่มแค่ประมาณเซตสองเซตอะไรเงี้ยนะครับ สักพักหนึ่งไอ้เหี้ย clan ใหญ่ลงคิดผิดเลยทีนี้ เพราะผมก็เป็น clan เล็กไงอยู่กันสิบยี่สิบคน clan ใหญ่พวกลงทีสามสิบสี่สิบคนห้าสิบคนเงี้ยไอ้เหี้ยเอาอะไรไปไหวละสัตว์ อุ้ย แอล เอส ไอ้เหี้ยแอดโอ้โห
ไหนแอดเดี๋ยวจะเล่นจีซีเนี่ย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ขอสไนเนี่ยอยากได้อยากได้จีซีเนี่ย
ได้กี่สี่อะไรน้องก็ไปรอแอดมินนู่นกูไม่ใช่แอดมินหลักสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
นะ
โชคดีน้อง หมับเขาให้ สายแรกหน่อยไปแลกแอดมินนู่นกูไม่ใช่แอดมินเฮ้ยเราพูดเรื่องกลุ่มเลย อยากจะแลกให้มึงอยู่กูไม่ใช่แอดมินหลักนะครับ เออ มันเอาสายแรกกี่สีได้ทุกคนเหมือนจะใช่ไหมวันนี้ผมไม่ได้อ่านหน้าผมก็ยัง <laughs> ผมบอกให้เขาดูอ่านหน้ากลุ่มให้หมดใช่ไหมผมก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันทุกคนก็อ่านเอาแล้วกันนะครับมันจะมีไม่ก็ถามแอดมินอะอะไรเมื่อกี้เห็นมันบอกว่าสายแรกกี่สีได้แสดงว่า น่าจะเอาสไนมาแลกกี่สีได้จริงแหละ <laughs> กูยังไม่รู้เลย ไม่ให้แลกเลิกเล่นแล้วนะ รอติดต่อแอดมินเลยพ่อหนุ่ม พี่ชายผมผมไม่ใช่แอดมินหลักอะผมแค่มาแจกของอะนะเออทุกทีทุกที <laughs> จะแลกยังไงทีละนะครับ รอรอโพสลงกลุ่มมาแล้วกันเออไม่โพสลงกลุ่มล่ะใช่ไหม โธ่ มามามาอีกเซิร์ฟหนึ่งมีคนไหมถ้ามีไม่มีคนเดี๋ยวผมขอฟาร์มบอสปิดท้ายแล้วกันครับ มีไหมมีไหมก็อ่ะไปเซิร์ฟหนึ่งแล้วกันแต่น่าจะเป็นชื่อเดิมแหละแต่ผมขอไปหาบอสแล้วกันสักปิดท้ายสักสักตัวหนึ่งปิดท้ายเพื่อผมจะฟาร์มแบบ drop เอ็ม หนึ่ง drop เอ ดับเบิลยู drop วี เอส ขิงโชว์คนดูคนในเซิร์ฟหน่อยที่แบบว่าเออ drop แต่ SVD นะครับหรือไม่ก็เออขอ แอล เอส ก็ยังดี แอล เอส คิว บี แซด นะครับก็ยังดีนะครับ แอล เอส คิว แอล คิว บี แซด ก็ยังดีนะครับ ไอ้เซตโซนที่แจกไปแล้ว อืมคนที่แจกไปแล้ว ผมเกิดเมืองไหนเนี่ยล็อกกี้ฟอร์ดใกล้สุดจะเป็น ไวท์สโตนมันมีบอสป่ะวะ ถ้าเป็นแนวเซิร์ฟแทบไวท์สโตนไม่มีบอสใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ผมจำไม่อ่ะผมไม่เสี่ยงเอาชัวร์ดีกว่าบาวเดอร์บาวเดอร์คือไม่ใช่บาวเดอร์แคมป์สปิน แคมป์สปิน ไม่มีบอสดิที่ทำไมบาวเดอร์ดิแม่ เฮียเอาชัวร์เลยบาวเดอร์เมืองน้ำท่วมมีบอสแน่นอน แต่ก็น่าจะมีคนน่ะ เฮียแล้วเอาไปแคมป์ไปแคมป์โพสซิตี้ดีกว่าแคมป์โพสแคมป์โพสปิดท้ายนะทุกคน ไปแคมป์โพสดีกว่าแคมป์โพส แคมป์โพสแคมป์โพสอะ เมืองแห่งการฟาร์มมันใหญ่ๆนะครับ แต่แม่งตักค่าเยอะ ไม่ต่างกับแอร์พอร์ตเลย แคมป์โพสนี่มีบอสสองตัวนะครับใช่ไหม ใช่แหละนะครับ ก็ถือว่าได้แจกเกือบครบนะมีไม่ได้แจกคือสองคนนะเพราะตอนตอนแรกอย่างที่บอกไปมันมีสี่ แล้วสุดท้ายเมื่อกี้เข้ามาพรีเมียมเพิ่มคนหนึ่งก็เลยได้แจกเพิ่มไปคนหนึ่งก็แสดงว่ามาจากเซิร์ฟธรรมดามาพรีเมียม อย่างที่บอกไปมันไม่น่าไปบวกกันหรอกมันจะโยกหาของจริงอ่ะโยกโยกย้ายไม่ให้บอสแบบว่ามันซับเลนกันแล้วบอสไม่เกิดไงอ่าไม่ได้บอสนะครับมันเลยแบบว่า สลับพรีเมียมเซิร์ฟธรรมดา แต่มีคนที่พลาดไปสองคนนะครับน่าจะไปพักกินข้าวหรือไปหาซีแตดอะไรสักอย่างไปตรงสักอย่างอะเลยอดได้บอสไปนะไม่ใช่ได้บอส <laughs> ได้ของไปเออ มูลค่าเท่าไหร่วะถ้าผมเทียบราคาดิแม็กละยี่สิบ ดี เอ็กซ์ ก็ละยี่สิบ สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสิบสองสามห้าสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดเจ็ดคูณสองอะเจ็ดสองสิบสี่ร้อยสี่สิบกับสองร้อย จี ซี นะครับ ร้อยสี่สิบ กับสองร้อย จี ซี ก็ประมาณสามร้อยสี่สิบ จี ซี นะที่ผมแจกไปต่อคนนะฮะยี่สิบ ดี เอ็กซ์ กับสิบ ซี Max ประมาณสามร้อยกว่า จี ซี นะฮะก็เออก็ได้ไปเล็กๆน้อยๆก็ดีกว่าไม่ได้เลยใช่ปะเออหมดเลยวะ หมายถึงกูได้หมดเลยวะนะครับ ไป ตัวท้ายละตัวความหวังผมละ แม่งไม่มานี่ เหี้ยไม่ได้นะไอ้แค่นั้นมันขิงกูเลยนะ นายใน SVD มืออื่นแล้วแอดมินล็อกผมปะเนี่ย ในอื่นไม่ drop เลยดูแม่งขิงดิมันขิงเกินไปหรือเปล่าแบบ ไอ้เหี้ยเป็นการบอกได้แบบเออได้เบื่อแล้ว ทีหลังไม่ต้อง drop แล้วสาธุแอดมินปรับ rate มันดิแบบ SVD ก็ไม่ต้อง drop อะไม่ต้อง drop พี่อย่างนั้นอะแม่ง มันมาขิงไอดีแอดมินอะไอดี dev อะ เกินไปหรือเปล่านะครับ เฮ้บ เฮ้ เฮ้บ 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 เฮ้เฮ้ ไอ้วันนี้คิวบีซัไม่ยิงเลยขอต้องหน่อย ไอ้เหี้ยลืมใส่แบ็ค หรือเปิดก๊อตเกือบแล้วกันนะถ้าเจอคนนี่บันไลเป็ดเลยนะ ยิงไม่ตกทุกเม็ดนะอันนี้คือตัวอย่างการยิงกระสุนที่แบบ ลวกๆนะโอ้โห มาซาดะไอ้ทำไมมันฟาร์มดอกแบบไม่ดีง่ายอย่างวะ แล้วดูกูฟาร์มดิมาซาดะเฮียกับรอบแรกอีกรอบแรกดอกฮันนี่รอบสองดอกมาซาดะ เขาคันเฮียเลยครับทุกคนแล้วก็เหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งตรงไหนวะใครจำได้บ้างทุกคนเดี๋ยวอ่ะรอบนี้ร้อยเม็ดยิงให้ดูเลยว่ายิงร้อยเม็ดเป็นยังไงนะครับ อีกตัวหนึ่งของแคมโพสอยู่ไหนวะ หรือมีตัวเดียววะผมจำผิดปะ มันมีสองตัวนี่ใช่ไหมแคมโพสอะ บาวเดอร์ก็มีสองปะ เฮียความทรงจำไม่ค่อยดีละแถวนี้แถวนี้แถวนี้ แถวนี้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 ใช่ไหม มีแถวนี้นี่ใช่ป่ะ ปิดก๊อตก่อนเพื่อจะรอผี เดี๋ยวผมถอดแม็ก เฮ้ยไอ้มาม่าคนนี้ไม่เคยแจกเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป จะลืมปิดก๊อตปะเนี่ยผมผมลืมปิดก๊อตว่ะ โหคิดตรงนี้ใครถ้าใครใครจำได้นะย้อนเข้ามานี่ มุมดักฆ่าคนของ พี เอส นะฮะหรือลุงแม็กนะฮะรีเบิร์ทีวี สมัยก่อนเอาหมวกเลิฟเด็ดเอาหมวกวันพ่อเอาเอาหมวกวันพ่อมาล่อคนอะวางตรงเนี้ย มันจะเรืองแสงไงวางตอนกลางคืนแล้วพี่แกดักยิงคนเป็นสิบเป็นร้อยนะโหแบบโหไม่คิดถึงบรรยากาศเก่าๆอะตรงเนี้ยมุมเนี้ย บอสอยู่ไหนวะอีกที่หนึ่ง โอ้ช่างแม่งเหอะแค่นี้พอแล้วกันฟาร์มบอสสองตัวพอคลิปนี้นะฮะ ไปเราไปหาไอ้หนุ่มตัวนี้นะฮะยังไม่เคยแจกให้มันเลย หุ้ย แอล เอส drop เฮ้ยทำไมพวกมึงคือมีดวงจังอะ แทนที่มึงบอกจะบอกว่าแอดมินอ่าไอดีแอดมินเนี่ยไม่ drop ของใช่ไหมไอ้ล็อกของให้ผมปะเนี่ยมึงดูดิ แอล เอส สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วมึงหันกลับมาดูแอดมิน drop ดิ ไอ้เฮียแอดมิน drop อะไร ฮันนี่อย่างเงี้ยมาสดาอย่างเงี้ย ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะแถมน้ำไปสามขวด เออนะครับโอ้โหคนดีใจนะที่บอกว่าไอดีผมปรับเน็ตหรือเปล่า drop เคสไม่ดีมึงดูแอดมิน drop ดิไอเวนฮันนี่แบดเจอร์ มาสดาหนักมากทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับ WarZ Infestation ไม่ใช่เรียกว่า WarZ ทุกคนถึงจะถูก WarZ RemakeZ นะครับหรือ Remake Server Thailand นะครับคงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ทุกคนหวังว่าโอกาสหน้าถ้าผมได้มาอีกเนี่ยก็ ขอให้มีคนแล้วผมจะแบบสัญญาเลยกูจะเอาสไนยิงคน คิดไว้แล้วตอนนี้คืออยากยิง เอ ดับเบิลยู เพราะหลังๆนี่ไม่ได้จับ เอ ดับเบิลยู เลยจับ เอ็ม หนึ่ง ได้จับอยู่ วี ได้จับบ่อยเลย วี เอส เอ็ม เค นี่ประมาณเดียวกันถ้าได้มารอบหนึ่งผมจะ เอ ดับเบิลยู ยิงคนเลยแตกคือแตกนะครับทุกคนถ้าได้ไม่มานะนะครับเพราะแล้วคือก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปใครจะเป็นยุคบุกเบิกผู้บุกเบิกยุคแรกกลุ่มแรกก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับเข้ามาฟาร์มแล้วก็มากันหกคนขึ้นไปจะดีมากก็จริงๆมึงไม่ต้องมี clan ก็ได้มึงมี clan แบบ fake ๆอะหลอกแอดมินเออแบบแกล้งพดแบบเออหาคนก็ clan อะไรกัน พอได้ของเสร็จค่อยแยกทางกันเออเหลี่ยมไหมทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับคงขอจากไปวันนี้ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ